สวัสดีครับ พบกับผมนะครับปอจากกระพงยันสิริกันในรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยครับแหมเห็นหน้าหล่อๆของผมอย่างนี้นะฮะแน่นอนครับว่าต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์แน่นอน และวันนี้ครับกับงานแถลงข่าวภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าลูกทุ่งซิกเนเจอร์ลูกทุ่งอารมณ์ดี comedy ที่จะแฝงไปด้วยกลิ่นอายเพลงลูกทุ่งนะครับและก็นักร้องเพลงลูกทุ่งมากมายครับจะมาร่วมกับร้องเพลงลูกทุ่งเพราะๆให้ได้ฟังกันเอาเป็นว่าวันนี้ผมมีภาพบรรยากาศมาให้ชมกันไปชมกันเลย
คนงามสามวัยโทไม่เคลียคลอ รูปพี่ไม่หล่อ พอพี่ไม่รวยคนสวยไม่แล ยามกินยามนอน อาวรณ์อยู่ในดวงแด อก พี่มีแผล ระทม ไม่ไหว ทำไมเธอจึงถึงไม่เมตตา ความรักเจ้าข้า หายหน้าหายตาไม่เห็นเรือนกาย ใหญ่จึงใจเข้ม ให้พี่ลำเค็ญเดียวได้ อยู่ในความรัก ความรักไม่เห็น สักที
เรา รอ นานแล้วใจแน่แน่วดังเดิม เขา ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยหนอ ค่ะ
คนงามสามวัยโทไม่เคลียคลอ รูปพี่ไม่หล่อ พอพี่ไม่รวยคนสวยไม่แล ยามกินยามนอน อาวรณ์อยู่ในดวงแด อกพี่มีแผล ระทม ไม่ ไหว ทำไมเธอจึงถึงไม่เมตตา ความรักเจ้าข้า หายหน้าหายตาไม่เห็นเรือนกาย ใหญ่จึงใจเข้ม ให้พี่ลำเค็ญเดียวได้ อยู่ในความรัก
เสน่ห์มันคือลูกทุ่งแหละฮะคือความลูกทุ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมถือว่า สังคมเรามันติดกันอะไรบางอย่างอ่ะอย่างที่บอกว่าบางทีบางคนฟังมันด้วยท่าทีที่แบบแปลกๆอ่ะบางคนต้องแอบฟังบางทีก็ไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาฟังอยู่อะแต่ผมเชื่อได้เลยว่า จิตวิญญาณของคนไทยอ่ะเมื่อเพลงลูกทุ่งเมื่อเพลงขึ้นปั๊บเนี่ย มันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วมันมาแน่ๆครับมาโดน เพราะนั้นเนี่ยคือเสน่ห์ของมัน ครับ
เพราะปกติน้อยก็มักจะเล่นหนังไปทางดราม่าหน่อยอย่างเงี้ยนะครับฮะ แต่คราวนี้ได้มาเล่นหนังแบบ เกี่ยวกับความรักนะฮะเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งแล้วก็แต่เป็นหนัง feel good ผมก็สนุกฮะเหมือนที่พี่ปัดว่าพูดตะกี้นะฮะแบบเวลาเล่นหนังดราม่าบางทีมันต้องตื่นเช้ารู้ว่าเราจะต้องมาตะโกนมาร้องไห้แต่ว่าคราวนี้เราตื่นเช้าเพื่อมาสัมผัสกับเพลงลูกทุ่งนะฮะแล้วก็มายิ้มอะฮะครับ
ครับ ถามว่าอะไรนะครับ ก็ ไม่ ด้วยบทนะครับเพราะว่าตัวบทมันคลิกมากเลยอะครับแล้วก็น่าสนใจแล้วก็ตัวผมเองก็ส่วนตัวก็อาจจะไม่ถนัดที่จะร้องลูกทุ่งแต่ว่าก็ผูกพัน ครับ
อ่ะของหนูแล้วค่ะ <laughs> ค่ะ อ๋อ ก็ดีใจค่ะที่ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ ก็เข้าทางมากๆ ก็ได้มา ส่งความสุขให้ทุกคนผ่านเสียงเพลงค่ะ
ก็ในเรื่องหนูไม่มีร้องเพลงค่ะแต่หนูก็ชอบฟังเพลงลูกทุ่งมากๆเลยค่ะแล้วยิ่งเห็นพี่ๆทุกคนเนี่ยร้องเพลงลูกทุ่งกันก็ชอบมากเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับและนั่นนะครับคือภาพแถลงข่าวกับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าลูกทุ่งซิกเนเจอร์ยังไงนะสำหรับคนที่อยากจะชมนะรับรองครับว่า 11 กุมภาพันธ์นี้นะครับได้ชมกันอย่างแน่นอนมาร่วมรับฟังเพลงเก่าๆเพราะๆนะครับผ่านเสียงบทเพลงกับนักร้องเสียงคุณภาพไม่ว่าจะเป็นไข่มุกเดอะไวท์ครับดนเดอะไวท์นะครับเบนชลาทิศน้อยวงพลูและอีกมากมายครับจะมาร่วมขับกล่อมเพลงให้ได้ฟังกันนะครับและในวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วก่อนจากกันไปขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ และเจอกับผมได้ใหม่นะครับปอจักรพงษ์จันทร์ศิริกับในรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยทางช่องโชว์สีภาคช่องบางกอกและก็ช่องปาร์ตี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดี อกใจ สะท้อน เธอเป็นเทพีพี่เป็นดอกหญ้า น้องรู้ไหมว่า น้ำตาพี่ตกอกน้องยามนอน